สวัสดีครับ บู noibangna ครับ ตอน ได้มาวันแรกอะ สตาร์ทเครื่องเดินเบาอยู่ในบ้านอะ หูผมเนี่ย <laughs> แบบวิ่งวิ่งวิ่งเลย ท่อรถแน่นอน นะครับ คือเราเป็นคนที่ทน ความถี่ตรงนั้นไม่ได้นะฮะความถี่ที่มาเป็นลูกๆแล้วมาอัดปุ๊บปุ๊บ เวลาเมื่อก่อนอะผมไปเที่ยวเทคเที่ยวผับกับเพื่อนๆอะแล้วมันก็ปุ๊บปุ๊บเข้ามาผมก็อยู่ไม่ได้นะ มันก็เลยต้องทำนะครับ เงียบขึ้นเยอะเลยครับ แต่ชอบลั่นๆก็ต้องแบบนี้นะ ชอบเงียบๆก็ต้องแบบนี้ ดันเอามาเลยนะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ อย่าเพิ่งออก <laughs> อย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งออก ฮึบ ฮึบ <laughs> นะเงียบขึ้นเยอะฮะ ดังมาก ขี่ไปเติมน้ำมัน นู้นนะเกือบถึงแยกเทพารักษ์อ่ะเขาเขามีเก้าห้า กลับมาถึงบ้านมาจอด แล้วมันมีเสียงสแตนเลสใช่ไหมท่อสแตนเลสมันจะดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กใช่ไหมท่อเสีย ก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปลงใน Softail ยงเจริญนะฮะ มีน้องมาถามด้วยเสียงอะไรครับพี่ <laughs> ก็ขำๆกันนะ ไม่มีอะไรนะครับ วันนี้ไปมาประมาณ สามสิบกิโลนะ สามสิบห้ากิโลอะไรประมาณนี้นะ ขี่เล่นในเมืองนะครับ รถติดนิดนึง ก็ ต้องเอาเท้าลงบ้างนะ นะ เพราะว่าเป็นรถสไตล์ cruiser เนาะ ในเมืองก็ย่องแย่งหน่อยนะฮะ เดินทางไกลก็แพ้ touring นิดนึงนะฮะ อยู่กลางๆนะครับ เพื่อนๆบางคนมาหาบอกว่าเล่นมอไซค์แล้วเหรอ ผมบอกไม่ใช่ผมซื้อมาใช้งาน นะ เดี๋ยวผมขี่ไปซื้ออะไร ซื้อน็อตตัวหนึ่งผมก็ขี่ไป ไม่ใช่ว่า เอาไว้ออกเที่ยวกับทริปกับกลุ่มออกงานสังคมหรูหราไม่ใช่รถซื้อมาใช้งาน นะครับ ซื้อใบเจียใบตัด ขับไปหมดอะ เอาเป้ใส่หลังใบใบนึงนะ มีก็ต้องใช้งานนะฮะ ฝรั่งบอกว่า เฮ้ยคุณอย่าเดินเบาน้อยไปตึบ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 เนี่ย น้ำมันมันขึ้นไปเลี้ยงไม่ทันก็ให้ดังนิดนึง หมุนเข้าหมุนออกอย่างนั้นแหละนะฮะสุดท้ายก็คือไม่ละ ก็เอาเร็วๆหน่อยนึงนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริงๆขี้เกียจหมุน ถ้าไม่ซื้อก็ไม่จบอะครับ จะดับไม่ดับเนี่ย วันนี้วันปีใหม่จีนนะฮะไหว้เทพเจ้าแห่งความ มั่งมีสีสุขนะฮะ ก็ทั้ง ค้าขายร่ำรวยแล้วก็ ความสุขนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะฮะ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ครอบครัวแดงศรีวัดครับ ปู่ noibangna ครับ